เด่นบน 9 งวดรวดครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ <coughs> คลิปนี้เด่นบน 9 งวดรวดนะครับ พอดีอยู่ใกล้ถนนฮะก็เลยมีเสียงรถวิ่งผ่านนะครับ สูตรใช้หลักแสน บวกหลักหมื่นบวกหลักพัน บวกหน่วยล่าง2ครั้ง บวก3คงที่ แล้วก็บวก1บวก1นะครับ 3ตัวบนงวดที่ผ่านมา รางวัลที่1รางวัลที่1 3 3 1 แสนก็คือเลข3หลักหมื่นก็คือเลข3หลักพันก็คือเลข1นะครับ3 3 1บวกหลักหน่วย ล่างนะครับ2ครั้ง หลักหน่วยล่างก็คือ4 2หลักหน่วยล่างคือเลข2นะครับ2ครั้ง บวก3คงที่นะครับ3บวก3ได้6 6บวก1ได้7 7บวก2ได้9 9บวก2ได้11 11บวก3ได้14นะครับ6 7 9 11 14คำนวณได้ตัวเดิมนะครับ4 5 6เด่นบนชุดที่1งวดประจำวันที่1กันยายน 2565 คำนวณได้4 5 6นะครับ งวดประจำวันที่1กันยายนนะครับ คลิปต่อไป ก็คง เป็นหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การ คำนวณตัวเลขตามสูตร ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเพื่อที่จะนำไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะครับ เด่นบน งวดนี้คำนวณได้ 4 5 6 นะครับ สูตรนี้ เข้า 3 หลักงวดหนึ่งนะครับ เรียงตรงๆ 012 012 พี่น้องที่ว่างๆก็ลองไปไล่ ตามดูนะครับว่า ใช่ไหมนะครับ แต่ใช่ครับ ข้อมูลที่เป็นเท็จไม่นำมาเสนอนะครับ ก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับผมครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ติดตามครับผมครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับคลิปหน้าทำหน่วยบนครับผมครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ